สวัสดีครับทุกๆคนครับผมรัฐนะครับ วันนี้มาอยู่ตรงนี้เพราะอะไรเอ่ยเพราะว่ามีเพื่อนๆหลายคน ก็ ชวนมาอยากให้ขึ้นเวทีหน่อยมากล่าวอะไรกับพวกเราสักหน่อยนะครับก็ต้องขอออกตัวนิดนึงว่า ไม่ได้มีความสามารถเป็นนักปราศัยเก่งกาจเหมือนกับน้องๆทุกคนนะครับน้องๆทุกคนเมื่อกี้ผมดูเก่งกันมากแล้วก็ผมภูมิใจมากที่เรามีเยาวชนที่มีความเก่งกล้าและสามารถและนี่คืออนาคตของประเทศชาติที่เราควรจะภูมิใจนะครับ จุดประสงค์หลักของผมมาที่อยู่ตรงนี้เนี่ยหลักๆก็คือ อยากขอมาเป็นกำลังใจให้กับพวกเรา ทั้งน้องๆและประชาชนทุกท่านที่อยู่ร่วมกันที่นี่นะครับผมเชื่อว่าเรามี วัตถุประสงค์เดียวกันก็คือง่ายๆเนาะง่ายๆไม่ได้มีอะไรมากจริงๆมันเป็นเรื่องปกติผมว่าเราทุกคนที่มาอยู่ที่นี่ก็เหมือนกันทุกคนก็เพียงแต่ว่าเราต้องการเห็นประเทศชาติของเราเนี่ยดีขึ้นเจริญขึ้นก้าวหน้าขึ้นก็เท่านั้นถูกไหมครับ ซึ่งผมถามว่าการที่เราอยากเห็นประเทศเจริญก้าวหน้ามีความประชาชนมีกินดีอยู่ดีขึ้นเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ผิดตรงไหน ในเมื่อเราต้องการให้ประเทศชาติของเราดีขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นนี่มันเป็นสิทธิพื้นฐานของประชาชนของพวกเราทุกคนนะครับ ที่ต้องการที่จะ เห็นประเทศมีความก้าวหน้าเจริญขึ้น ทีนี้ผมก็อยากเรียนว่าที่ผ่านมาเนี่ยประเทศของเราเนี่ยมันก็แน่ชัดอยู่แล้วด้วยตัวเลขทั้งหมดไม่ว่าจะเอาตัวเลขไหนที่มาดูเนี่ยประเทศเราเนี่ยก็มีความตกต่ำถอยหลังนะครับก็ตามข้อเท็จจริงตามข้อเลขตามตัวเลขต่างๆซึ่งทุกคนก็มีความเป็นห่วงผมก็มีความเป็นห่วงผมก็อยากให้ประเทศชาติดีขึ้นเพราะนั้นก็ถึงต้องมาอยู่ตรงนี้ ก็อยากจะ นอกเหนือจากกำลังใจที่อยากให้พวกเราทุกคนแล้วเนี่ยก็อยากมาเรียนว่าในโลกนี้เนี่ยเราต้องเข้าใจกันก่อนนะครับว่ามันมีเผด็จการอยู่2ประเภทซึ่งคนมักจะเข้าใจกันผิดนะครับที่มาอ้างกันก็คือในโลกนี้เนี่ยซึ่งผมก็เห็นมาค่อนโลกแล้วเนี่ยก็มาเรียนกับท่านว่าเผด็จการเนี่ยมันมีเผด็จการ2อย่างก็เรียกว่าเผด็จการซ้ายจัดกับเผด็จการขวาจัดนะครับเผด็จการซ้ายจัดก็อย่างเช่นจีนหรือเวียดนามนะครับซึ่งในแง่หนึ่งเผด็จการซ้ายจัดคอมมิวนิสต์เนี่ยเขาขึ้นมามีอำนาจได้โดยมีฐานเสียงประชาชนส่วนใหญ่ ที่สนับสนุนจริงตอนขึ้นมามีอำนาจนะครับและเขานอกเหนือจากมีฐานเสียงแล้วผู้นำมีวิสัยทัศน์ก็สามารถทำให้ประเทศเจริญได้อย่างที่เราเห็นจริงแต่แน่นอนว่าเรื่อง สิทธิมนุษยชนต่างๆก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับแต่ในขณะเดียวกันมันมีเผด็จการอีกอย่างหนึ่งที่เรียกว่าเผด็จการขวาจัดนะครับซึ่งเผด็จการขวาจัดในโลกนี้ และปัจจุบันนี้ประเทศไทยเราก็เข้าข่ายการเป็นประเทศ ที่เป็นลักษณะเผด็จการขวาจัดทีนี้เนี่ย เท่าที่ผมเห็นมาในโลกเนี่ยมันไม่เคยมีหรอกครับเราไปเปิดประวัติศาสตร์ที่ไหนดูก็ได้นี่เป็นข้อเท็จจริงว่ามันไม่มีเผด็จการขวาจัดที่ไหนในโลกที่สามารถทำให้ประเทศเจริญได้จริง มีแต่ทำให้ตกต่ำทั้งสิ้นนะครับเพราะฉะนั้นที่เรามาอยู่ตรงนี้ทุกวันนี้ก็จุดประสงค์เดียวกันทั้งหมดเราต้องการให้ประเทศก้าวหน้าเจริญขึ้น และการที่เราจะทำให้ประเทศของเราเนี่ยก้าวหน้าเจริญขึ้นได้เนี่ยมันก็มีอยู่สิ่งเดียวแล้วครับผมก็เรียนตามตรงว่าทั่วโลกมันก็ต้องเป็นอย่างนี้สิ่งเดียวนั้นคือการที่เราจะต้องทำให้ประเทศเราเนี่ยเป็นประชาธิปไตยอย่างแท้จริงเท่านั้น เพื่อสิทธิเสรีภาพความเสมอภาคของพวกเรานะครับมันเป็นสิ่งเดียวอันนี้มันขอเรียนตามตรงอันนี้มันเกณฑ์ผมไม่ได้พูดตามความเห็นของผมอันนี้มันเป็นเกณฑ์มาตรฐานของโลกนะครับไม่ว่าโลกที่ไหนเนี่ยส่วนใหญ่ของโลกก็ต้องถือว่าประชาธิปไตยเนี่ย จะสามารถทำให้ประเทศแต่ละประเทศเนี่ยเจริญขึ้นได้ โดยเฉพาะถ้าเป็นประเทศขวาจัดเนี่ยมันไม่มีทางอยู่แล้วนะครับที่จะทำให้ประเทศเจริญขึ้นได้ เพราะฉะนั้น มันก็ไม่มีทางเลือกอื่นใดนอกจากที่จะทำให้เราประเทศของเราเนี่ยเป็นประชาธิปไตย และ จากที่เมื่อสักครู่คุณไมค์ก็ได้พูดนะครับว่าการต่อสู้ของเราเนี่ยมันอาจจะไม่ได้จบลงแค่วันสองวันมันอาจจะต้อง กินเวลาไปอีกนานแต่ผมถือว่าคนเราเกิดมาก็ต้องมีความหวังนะครับเราคนเรา ต้องมีความหวังต้องการเห็นสิ่งที่ดีขึ้นแม้ว่ามันจะยากลำบากแต่ถ้าเรามีฝันผมเชื่อว่าเราจะก้าวไปและทำฝันนั้นให้เป็นความสำเร็จได้ขอบคุณครับ